นี่นะคะ ลุงพลรู้สึกจังไดนะคะเมื่อนี้ที่น้องๆหลายคนได้กิน โต๊ะจีนแบบนี้ ก็หลายคนก็บ่เคยได้กินเนาะค่ะ นี่นะคะ ลุงพลกัน
มีโอกาส อย่างนี้อีกนะครับ ไม่เด็กแล้วมีความสุข
ค่ะ นี่นะน้องๆหลายคนมีรอยยิ้มเต็มหน้ากันเลยนะคะ
มันจะมีอีก มันจะมีอีก
หนูเคยกินแบบนี้ไหมลูก อ๋อนี่เนาะเออเนาะบ่เคยบ่เคยกินลูกกินให้มันอิ่มนะลูกเนาะ มันยังมีอีกนะลูกยังมีอีก นี่นะคะ ซึ่งเป็น หลายๆคนก็บ่ค่อยได้สัมผัสอาหารแบบนี้นะคะ
สวัสดีครับพี่น้องและผองเพื่อนนะครับ เรานะครับ ได้สนุกสนานในวันนี้นะครับ เหมือนนกแก้ว นกขุนทองนะครับ คือ ลูกๆนะครับให้เงียบก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
มีความรู้สึกจากไหนคะเมื่อนี้ที่น้องๆได้กินอาหาร
ดูครับให้
ค่ะดีใจกับนักเรียน
แบบนี้
ก่อนนะครับ
ด้วยค่ะนักเรียนก็ น่าจะชอบค่ะ เพราะว่าไม่เคยได้
เงียบก็คือนิ่งนะครับ
นั่งโต๊ะจีนด้วยบางคนค่ะก็เขาก็ตื่นเต้น
บางคนอาจจะบ่เคยได้รับประทานแบบนี้นะคะ
ค่ะก็ได้อาหารอาหารแปลกใหม่ด้วยค่ะ
อาจจะ ค่ะเด็กๆก็ตื่นเต้นกันเนาะ
เงียบก่อนครับเงียบคือนิ่ง
ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณครูมากค่ะ
นะครับ อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เนี่ยเด็กน้อยหลายคนก็สิเป็น ตื่นเต้นนะคะ กับโต๊ะจีนวันนี้